ติดงานนะคะ ช่วงเช้าเลยนะคะ เช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด คือน่าทำงานจนจนลืมวันนะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ต้องย้อนกลับมาดูแบบอะไรนะ วันที่นะคะ วันที่ในโทรศัพท์เนาะ ว่าวันนี้วันไหนวะละว่าอะไรประมาณเนี้ย ทำงานบางทีมันก็ลืมเนาะ มันเพลินอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นลูกศิษย์เก่า เคสลูกศิษย์เก่านะคะ เอ่อ พี่เขาจองมานะคะ ว่าขอดูเกี่ยวกับที่ดินนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้จะขายได้ไหม จะขายออกไหม เออแบบมันขายออกยากจังเลย มันติดอะไรสักอย่างหรือเปล่า อืม ได้เวลาละ เดี๋ยวนะ ทักหาก่อน โอเค อืม ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งหนูขอดู <laughs> มาแบบคิวแต่เช้าเลยนะเนี่ย <laughs> เออ ได้ได้คิวเร็วด้วย <laughs> เออ
เออ
จ้ะเดี๋ยวหนูขอดูโฉนดตรงนี้ก่อน มันอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยอ่ะ
ค่ะ อยู่ อยู่ตรง เอ่อ
กรุงเทพเหรอ
อยู่ตรง แล้วทีนี้มันเป็นชื่อสามคนนะเนาะแต่ก่อนเนี่ย
สามคนเลยโอเค อืม
เออมันจะขายได้หลายครั้งแล้วมัน ก็จะมีคือคือจะมีคนหนึ่งอะเนาะ
จ้ะ
ที่เขาแบบเหมือนแบบ เออ กักไว้อย่างเงี้ย <laughs> คือราคาก็ขึ้นไปเรื่อยทีนี้สรุปเลยก็เลยตกลงที่ตารางวาละ
ขอดูพลังงานเจ้าที่ให้ก่อนนะ เอ่อว่า
ได้
ติดขัดอะไรหรือเปล่านะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนะขอดูโฉนดขอดูโฉนดก่อนโฉนดโฉนด หนึ่งห้าสามใช่ไหมคะ สี่ ห้าสาม อืม โอเค เจ้าที่ที่ดินแปลงดังกล่าว เจ็ด เอ๊ะ พลังงาน เจ้าที่ พลังงานเจ้าที่ดีนะคะ แต่ว่าที่ดินแปลงเนี้ยดูจะมีมีพลัง มีพลังอาถรรพ์อยู่ เป็นพลังเหมือนแบบเหมือนความขัดแย้งอะค่ะ
อืม
เป็นพลังของความขัดแย้งไม่ค่อยลงรอย แล้วสามคนเนี้ยคือเขาเขาคุยกันไหมอะ เจ้าของที่เนี่ย
พี่สาวคนที่สองกับกับเฮียน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะลงรอยกัน
อืม ตามนั้นเลยอะแปลงเนี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของที่มักจะแบบมีปัญหาไม่ค่อยลงรอยกันอะ อืม
อืม
แล้วพลังงานรอบๆเป็นยังไง พลังงานรอบๆนะคะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนิดนึงพลังงานรอบๆที่
ได้ ใจเย็น
<laughs> พลังงานรอบๆที่
นี่ก็อดทนใจเย็นมานานละ
<laughs> พลังงานรอบๆก็ดูจะใจร้อน เรียกได้ว่าคือไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นผีอ่ะถ้าอยู่ตรงนั้นอ่ะใจร้อนทุกคน อืม
เออ
ใช่ไหมใจร้อนใช่ไหม เออ
นั่นแหละ
ยากจังเลยอ่ะ
หัวร้อนกันทุกคนเนี่ยบ้านเนี้ย
เออใจร้อนทุกคนเลยอ่ะคนอืมอ่ะมีเกณฑ์เจ้าที่หามีเกณฑ์ถ้าประกาศขายอ่ะจะประกาศขายออกไหม อืม เดี๋ยวนะคะ ถ้าจะประกาศขายจะขายออกไหม ขอดูก่อน ขายออกยากจังที่แปลงเก่าอ่ะที่ไม่ใช่สามคนเนี่ย เขาดูจะหวงที่เหมือนกันนะเฮี้ยนมากเลยอ่ะ
อืม
อืมแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นที่ของใครอ่าที่ไม่ใช่สามคนเนี้ย ไปเปลี่ยนชื่อเป็นคนนี้คนนี้แล้วก็มามีแบบปัญหาคาราคาซังคือ หนูจะบอกว่าถ้าที่แปลงไหนก็ตามถ้ามันเคยมีตำหนิ ถ้ามันเคยมีตำหนินะ มีประวัติเดิมของเจ้าของที่ เจ้าของที่เคยเป็นคนนิสัยแบบไหนยังไงหวงที่แบบไหนยังไง
อืม
ก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะเป็นแบบนั้นต่อให้ไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่รุ่น หรืออย่างเราไม่รู้แล้วเราไปซื้อ เราก็จะเจอพลังงานแบบเนี้ยเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นว่าคนในครอบครัวก็จะเป็นพลังงานแบบเหมือนมันเหมือนเป็นพลังงานอาถรรพ์แบบ
อืม
รุ่นต่อรุ่นมาแบบเนี้ยเหมือนกัน เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีแก่ๆเองคือแสนเจ็ดเนี่ยแสนเจ็ดเนี่ย ราคาเนี่ยเขาจะสู้ไม่ไหวถ้ามีคนมาดูจริงเขาจะต่อราคานะ นอกจากว่าจะรับได้ไหมแค่นั้นเองถ้ารับได้ คนนั้นเขาจะเอา เดี๋ยวหนูอาจเป็นคลิปเสียงให้เพราะหนูพูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันออกอากาศไม่ได้เออ
ใช่ใช่
อ่าฮะจ้ะใครงั้นเดี๋ยวพี่มีอะไรถามมีน่าเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวน่าจะได้อัดเสียงให้เลยอืม
ก็ คือถ้าทำในหมายความว่า
อืม
การติดป้ายการติดป้ายนี่แบบว่าจะไปจะไปติดแบบมันใช้ป้ายสีอะไรยังไง
โอเค
แล้วก็ เอ่อ
อ๋อหนูรู้แล้วหนึ่งติดป้ายสีอะไรสองอ่าควรประกาศขายทางทางออนไลน์ทางเพจหรือว่าควรเอาหมายเลขโทรศัพท์ของใครในสามคนเนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัวนำเนาะโอเค
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะจ้า
จ้าพอจะส่งข้อความให้เนี่ยหนูกำลังอัปโหลดวิดีโอให้อยู่นะคะเป็นคลิปนะคะ วิธีการ
ไม่เป็นไรค่ะ
จะมันจะโหลดช้านิดนึงพอพอหนูบอกว่าจะให้ทำวิธีการเนี้ยโหลดช้ามากเลย แล้วแบบโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ค้างด้วยหนูจะบอกว่าโทรศัพท์หนูค้างด้วยเครื่องเนี้ยแล้วมันไม่ยอมให้หนูกดเข้าไปหาพี่อ่ะ
อาถรรพ์แรง เออ เออ
สงสัยเจ้าเขาไม่ใช่เจ้าที่สิพูดผิดสงสัยที่ตรงนั้นเขาเขาได้ยินเขารับรู้อะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อืม
เออ
ต้องทำวิธีนี้วิธีเดียวพี่ไม่มีวิธีอื่นแล้วเพราะว่า
โอ้ ไม่ไม่แบบว่าไม่แล้วถ้าเกิดว่าแบบว่า
ฮะ ฮะ ที่ หรือแบบญาติหรืออะไรลูกหลานก็ได้ถ้าอยากจะให้ที่แปลงนี้ขายได้เร็วสุดต้องทำแบบนี้เพราะแบบไม่ไม่ไม่มีทางอื่นแล้วเพราะว่าวิธีเนี้ยคือ หนูให้ จริงๆนะหนูหนูให้ลูกศิษย์หนูอ่ะหลายคนอ่ะเขาแก้ด้วยวิธีเนี้ยหลายคนแล้วแบบได้เร็วมาก อืม ที่มันติดอะไรอยู่หลายๆอย่างใช่ มันเคลียร์ออกเร็วมากเลยหนูแนะนำว่าถ้าเกิดว่าวันที่ช่วงที่แปดไม่ได้เอาวันที่ยี่สิบ เพราะวันที่ยี่สิบการเจรจากับลูกศิษย์กับเอ่อการเจรจากับลูกค้าจะง่ายขึ้น อืม
เหรอเป็นวันที่ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่วันที่ยี่
อย่างนั้นวันที่ยี่สิบตอนแรกว่าจะไปงานแต่งงานที่ศรีสะเกษไม่ไปละ
อืม <laughs>
<laughs> จะไป จะไปติดป้าย
เปลี่ยนใจแล้วจังเลย
ไม่เอาไปงานไปงานก็เสียตังค์เสียค่าชุดอยู่ดี
<laughs> เออ
เออ
เอาแบบนั้นก็ได้เอาเอาเงินก่อนดีกว่าเนาะพี่เนาะเออ
อันนี้ วันที่เดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อน
หนู
ยี่สิบพฤศจิกา
หนูหนูอัดเสียงให้แล้วอัดเสียงให้แล้วเออ อืม
ยี่สิบพฤศจิกาเวลาตามอาจารย์บอกเลยใช่ไหม
ไม่เกินเก้าโมงเช้าค่ะอืม
ยี่สิบพฤศจิกาไม่เกินเก้าโมงเช้า
ใช่ค่ะอืม
เออ
แล้วก็เบอร์โทรรู้สึกว่า
นั่นแหละ
เบอร์โทรได้แค่คนเดียวเนี่ย แล้วก็ลองลงมาใหญ่หน่อยนะใหญ่กว่าของคนอื่นหน่อยเพราะว่าเบอร์แกเบอร์แกสวยอืม การเจรจาการติดต่อมันจะง่าย ไม่ตุกติกเอาง่ายๆคือลูกค้าจะไม่ตุกติก
จะเล่าให้ฟังนะอาจารย์เมื่อคืนสวดมนต์เสร็จก็มานอน
จ้ะ จ้ะ
ตื่นมาตีห้า พอลืมตาตื่นมาปึ้งนี่คือแบบ อยู่ๆมันเหมือนอะไรมันไหลเข้ามาในหัวแบบในภาพเลยอะว่า ต้องไปถามอาจารย์
อืม
เออ ต้องไปถามอาจารย์นีน่าให้ได้ก่อนที่เฮียจะไป
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เออ ว่า มันเป็นยังไงที่ผืนนี้อะ
<laughs> ถึงว่าตื่นเช้ามาคือแบบ เหมือนแบบโทรมาปลุกหนูเลยอ่ะ
แบบ แบบนอนหลับกำลังสบายเลยนะอยู่ๆมันก็ปึ้งเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่า เฮ้ยต้องไปถามอาจารย์นีน่านะว่า ที่ผืนเนี้ยตกลงเฮียจะไปเนี่ยจะได้รีบทำป้ายเออจะได้ดูว่าจะยังไงเออ ดูอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถือว่าฉันต้องรีบไปหาอาจารย์นีน่า
อ่า อะไรวะ
เออ
เหมือนเหมือนตัวเองเป็นกับข้าวที่ต้องกินทุกวันเลยนะเนี่ย
โอ้ เพราะว่าเพราะว่าอะไรคือเฮียน่ะเขาเขาก็ปกติเขาไม่เชื่อเนี่ยก็ตะล่อมแบบว่า
อ่า
เออค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากบ้านหลังเนี้ยเราค่อยๆทำไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับพลังงานที่ดีเข้ามา
อ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์มันค่อยๆเห็นผลเด้อ <laughs> มันค่อยๆมันค่อยๆเห็นผลเด้อ
ฮะ อะไรนะขอขอ ฮะ เอาจริงเหรอ
อุปสรรคเนี่ย จริง
อุ้ย
นี่ยังทำไม่ทันครบเด้อหมายความว่า
เออ
อุปสรรคเนี่ยมันมันดีขึ้น
โห
มันดีขึ้นจริงๆแกบอกว่าแกทำไปไปหาทำของลูกค้าเนี่ยยากแสนเข็ญเนี่ย
อืม
มันอยู่ๆมันแบบมันง่ายเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้ของเฮียใช่ไหมที่เฮียพูดแบบหมายถึงเฮียไปคุยกับอะไรกับลูกค้าจะง่ายขึ้นใช่ไหมคะความหมาย
อ๋อ ไม่งั้นแกไม่ไม่งั้นแกไม่รีบมาจับให้หมด
โอ้ยไม่งั้นแกจะรีบออกตัวแบบออกตัวคือแบบรีบมาจัดบ้านให้เลยใช่ไหมอ่ะเออ
ง่ายเนี่ย มันอุปสรรคเนี่ยของมันกองระเกะระกะอย่างเงี้ยอาจารย์บอกมันเป็นอุปสรรคนะไม่งั้นให้เคลียร์ออกแล้วที่ถ่ายรูปให้อาจารย์ดูเนาะที่ว่าเคลียร์ออกเรียบร้อยแล้วทีนี้
อืม ค่ะ
มันโล่งแล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อ่า
ของมาละเกะละกะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกบอกว่าขอเวลาแกสองสามวันแกแกจะเคลียร์ออกของออกจากตรงนี้ แต่แกแต่เพียงแต่ว่าให้ถามอาจารย์ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันตั้งไว้ตรงไหน
อืม
เออ นั่นแหละ เลื่อนออกมาทางห้องกลางที่ว่า
ขยับ อ่า
เลยห้องมันจะอยู่ตรงตรงเสาตรงห้องกลางใช่ไหมด้านหน้า
อืม
หน้าตู้โชว์
ค่ะ
หรือว่าเราจะเลื่อนเข้าไปข้างหลัง
ไม่ไม่
ตรงที่ถ่ายรูป
ไม่เลื่อนไปข้างหลังไม่เอาเลื่อนออกมาข้างหน้าหน
หรือูว่าจะเลื่อนหรือว่าจะเลื่อนออกมาหน้าเสาอีกเสาหนึ่งตรงตรงใกล้ๆเออ
ตรงเสา
เนี่ยบอกว่าบอกอาจารย์ดูดีๆแล้ววันพรุ่งนี้ก็ได้
อะไรอ่ะโอ้ยเนี่ยเปลี่ยนเฮียได้เลยนะเนี่ย อืมนี่นี่นี่หนูเห็นละเสานี้เสานี้เสาตัวนี้เอาเอาตู้ออกตู้สีขาวออกแล้วก็เอาเสา
เออ เออ
มาวางวางตรงตำแหน่งเดิมเหมือนที่หนูบอกแต่ว่าขยับ เดี๋ยวหนูส่งไปให้
ขยับให้พ้นห้องน้ำอ่ะใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขยับออกจากห้องน้ำเห็นไหมหนูส่ง
เดี๋ยวอันนี้บอกอาจารย์ติดไปก่อนเด้อแค่นั้นเออ นั่นแหละ
อื
โอ้
ม แกเปลี่ยนเหมือนแบบแกเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะเนี่ยจากที่แกไม่เชื่อเนี่ย ฮะ
ก็เลื่อนเลื่อนเตียงอะอาจารย์ใช่ไหมตรงตู้เซฟ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออ เลื่อนเตียงไป แกก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อ่าโห
เออ ใช่ไหม เออ
หืม ทุกอย่างมันมี
ถ้าทำเสร็จแล้ว ถ้าทำเสร็จหมดแล้วมันจะเฮงเลยแม่อาจารย์
ค่ะ โอ้ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> ตามที่พี่พูดเลยค่ะเฮงเลยค่ะ
เออแล้วยิ่ง เออ
เออ
แล้วถ้าเกิดวิ่งที่ไปติดป้ายตรงนี้ด้วยอันนี้แหละ
อันนี้สำคัญมากยังไงยังไงก็ต้องดึงคนนั้นมาให้ได้นะพี่แต่หนูคิดว่าถ้าเทวดาเขาจะช่วยจัดสรรให้นะมันไม่ต้องหายากแค่พูดปุ๊บก็ไปปั๊บ เออ จริง ฟังดูเหมือนจะยากฟังดูเหมือนแบบโอ้ลูกคงไม่เชื่อหรอกนู่นนี่นั่นถ้าเทวดาท่านจะถ้าถ้าเทวดาท่านจะช่วยเปิดทางให้เราอ่ะท่านจะจัดสรรให้เองโดยที่แบบเฮ้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากเดี๋ยวกล่อมหูให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ยังไงก็ต้องแบบจัดห้องนั้นให้ได้ไม่งั้นน้องก็จะจะดื้อดื้อไปกว่านี้อืม
ดีกว่านี้ถ้าเขาย้ายห้องได้ไหม
ใช่ มันก็ดีถ้าน้องย้ายได้แต่ติดตรงที่ลืมแบบทำยังไงน้องจะยอมย้ายอ่ะพี่ต้องเอาพลังงานรอบๆก่อนเพราะว่าพลังงานรอบๆมันจะช่วยเปลี่ยนคนในบ้านได้อืม
อืม
ใช่ค่ะส่วนห้องน้องก็เอาไว้เป็นห้องสุดท้ายดีกว่าก็ได้ค่ะเพราะว่าขนาดเปลี่ยนเท่าเนี้ยเฮียแกยังเปลี่ยนเลยอ่ะแกยังเปลี่ยนเป็นคนละคนได้เลยอืม
เออ
ใช่
คือแกก็ยอมให้อ่ะ
อืม
หมวยก็บอกว่า หมวยก็แกล้งพูดกับว่าอาจารย์อาจารย์เขาก็มีถามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเราจะตะล่อมเหมือนว่าอาจารย์เขาก็มีถามอยู่นะว่าเออถ้าเราค่อยๆจัดเนี่ยจะจัดไปถึงไหนแล้วเสร็จหรือยังเออแล้วมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
อืม
คือเราก็ถาม
จ้ะ
จะ เฮียแกก็บอกว่า ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่นะ ดีดีแก
ก็ดีอยู่นะ
เออ
โอ้ยมีแอบมีแบบแอบพูดน้อยๆแบบก็ดีอยู่นะพูดเต็มปากก็ได้
นั่นแหละ เออ เออ นั่นแหละ
อืม
ก็เลยเนี่ยทีนี้ เออ ก็ก็ตามนั้นแหละอาจารย์นะเดี๋ยวก็ค่อยๆละทีละ
จ้ะ
step แต่ทีนี้ว่าอันนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ได้
จ้ะ
ก็โอเคเลยเนาะ
จ้ะอืม
วันที่
แต่ว่าแต่ว่าบ้านพี่กับที่ดินแปลงดังกล่าวอยู่ไกลกันไหมอ่ะ
นั่นแหละ ไม่ไกลกันแต่ว่าเขาไม่คุยกัน
อ่ะ <laughs> อะไรนะ
มีมีแต่หมวยเราคอยจะไปประสานงานเอ้ยประสานงานให้เขา
ประสานงาไม่ได้ หนูก็ว่าอยู่
ไม่หมวยเนี่ยเป็นตัวเชื่อมให้หมายความว่าเราจะพูดกับเขาดีๆเออเป็นห่วงเป็นใยอะไรของเขาอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออเป็นตัว เออ พี่เป็นตัวเชื่อมพี่เป็น เหมือนเขาเรียกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรากันเออ
เนี่ยแหละ คืนนี้แหละอาจารย์ ดวงตีหนึ่ง <laughs> เที่ยงหลังเที่ยงคืน
โอ้ พี่พี่ตีหนึ่งใช่ไหมของหนูคืนนี้ตีสาม ของหนูตีสามแต่จริงๆเอาจริงนะหนูไม่เคยตั้งในนาฬิกาปลุกนะ
เออ
แต่มันจะเป็นจะเป็นอะไรไม่รู้แบบพอใกล้ถึงเวลาประมาณอีกห้านาทีจะตีสามเหมือนตัวเองสะดุ้งขึ้นมาเองแล้วเหมือนมีใครมามาเหมือนแบบมาตีแขนอะมาตีแขน
เออ ไม่ของหวย
ฮะ
ของหวยเนี่ยแบบ พอเที่ยงคืนเอ้ยตั้งสี่ของไว้หมดไง
จ้า
เตรียมของไว้ทั้งหมดเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มมันมันมันเป็นอาจารย์บอกเวลาประมาณตีหนึ่งเนาะ
จ้า
เออประมาณอ่าตีหนึ่งปุ๊บหมวยก็จะแบบ เที่ยงคืนอ่ะหมวยก็จะเริ่มสวดเพราะหมวยจะสวดหลายหลายนานอยู่ไง
อืม
ใช่ไหม
ส่วนหลายงาน
หรือว่าต้อง หมายหมายว่า
ส่วนหลายบท
สวดหลายบทไม่ใช่สวดหลายงานเออ
ส่วนหลายบท
เออคือสวดพระพุทธคุณอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาจารย์จำห้องข้างล่างได้ไหมห้องห้องรับแขกข้างล่างที่ว่ามีที่ที่เปลี่ยนโต๊ะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนโต๊ะไม้เข้าไปอ่ะสวยมาก
ค่ะ อืม
อาจารย์ แล้วก็เอาโต๊ะเข้าไปแล้วหมวยก็เอาผ้าขาวคลุมเนาะแล้วก็ทำตามที่อาจารย์บอกอะเนาะว่าเอาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออหมวยก็ไปนั่งรอไปนั่งเทรดในนั้นได้เงินอยู่นะ
อ่ะ ฮะ จริงเหรอ
จริง
โห
เออหมวยก็ลองแบบอ่ะเราก็เทรดสั้นๆแบบเราเทรดทองเอาสั้นๆเนาะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ ถ้าถ้าถ้าเล่นในห้องนี้มันมันได้อยู่อาจารย์
อื
มันพลังงานมันดี
ม ค่ะ
เออ
โห หนูแนะนำอีกอันนึงนะหน้าบ้านพี่อะตรงประตูหน้าบ้านเปิดออกไปปุ๊บตรงหน้าบ้านเลยนะ
อืม
เอ่อตรงเสากลางหน้าบ้านเลยนะคะ
ตรงตรงไหนอาจารย์ mark ไว้ให้หน่อยดิ
ตรงหน้าบ้านเลยเปิดประตูเปิดประตูรั้วแบบเออเปิดประตูแบบปื๊ด
ประตูหน้าบ้าน
ใช่แล้วมันจะมีเสาตรงกลางหน้าบ้านใช่ไหมคะ เออเอาเสากึ่งกลางของของห้องของบ้านเลยอะค่ะติดเลยอืม
เสาที่มันเป็นสีเหลืองสามเสาใช่ไหม
เออ ใช่ไหมหนูลืมภาพนะ <laughs> พี่ต้องถ่ายพี่ต้องถ่ายมาให้หนูดูใหม่เดี๋ยวหนูจะช่วย mark เครื่องหมายให้อืม
มันจะมีเสาเสาเสาหน้าหน้าเลยใช่ไหมล่ะมันมีสามเสาแล้วมันมีเสากลางอยู่ตรงหน้าบ้านเออเดี๋ยวหมวยจะถ่ายรูปแล้วก็
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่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 
mark ให้อาจารย์ดู
ได้ค่ะได้
ติดออกใช่ไหม
ใช่แล้วก็โต๊ะเทรดของพี่นะถ้าพี่ไปนั่งอยู่ห้องนั้นใช่ไหม ที่พี่ไปเปลี่ยนโซฟาใหม่เนาะเออ พี่ถ่ายรูปให้หนูให้หนูดูนะแล้วก็โต๊ะเทรดทำงานของพี่อ่ะหนึ่งจาน ใส่จานเลยละค่ะก็วางตรงนั้นเลยตรงที่เราเทรดอืม ใช่
ทีนี้ค่ากลางคืนเราก็สามารถยกอันนี้ขึ้นมาข้างบนได้
<laughs> เออตอนกลางคืนก็ยกขึ้นมากิน
จดจดจ้องจ้องมาตั้งนานไหนก็มาจดจดจ้องจ้องมาตั้งนานไม่กล้าทำสักที
<laughs> จดจดต้องเล่องอะไรอ่ะ
ทั้งที่เราก็รู้กัน
ฮะ
นะ
จดจดต้องจ้องเรื่องอะไรอ่ะ
จดจดจ้องจ้องไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ไอ้ลองเล่นไอ้เนี่ย เออ เสร็จปุ๊บก็เลยเอาสักหน่อยเดี๋ยวเว้ยเออ แล้ว เอาสักหน่อยแล้วมีการบอกบอกพวกบรรดาพวกเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสัพพวิญญาณท่านเขาต่างๆที่อยู่นี่นะที่ลูกเนี่ยเอาแขวนไว้เนี่ยอย่าลืมดึงดูด <laughs> เมียบอก เมียยังบอกว่าลูกแม่มึงบ้าไปแล้ว
เออ หนูก็ว่างั้นแหละถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่รู้เขาหาว่าบ้าอะไรนะเนี่ย
เออ
เออ อืมอืม
เหมือนไม่รู้ไม่รู้แหละ
ทำทุกอย่างค่ะพี่เขาเรียกว่ามูทุกอย่างจริงๆเออ
เออ
อืมใช่ใช่ใช่ <laughs> ช่วงนี้ปล่อยปล่อยเขาก่อนค่ะคือเราจะไปขวางไม่ได้ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าน้ำมันเชี่ยวก็อย่าเอาเรือขวางเนาะพี่เนาะเออ
เสีย
เราก็เอาพลังงานรอบๆตัวเราก่อนพอพลังงานรอบๆหรือตัวเรามันเริ่มดีขึ้นมันก็จะส่งต่อพลังงานให้กับคนใกล้ตัวเช่นเฮียแล้วมันก็จะส่งต่อไปถึงลูกเราเองมันก็จะพูดง่ายขึ้นเหมือนเราแบบ
นะ อืม อ๋อ
เหมือนเราอ่ะไม่ต้องไปบอกเขาว่าทำตามแบบนี้แบบนี้นะเขาไม่ทำตามหรอกเหมือนเหมือนกับเอ่อเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่ที่น่าพูดเสมอคือเหมือนขนมอร่อย
ความ
เรามีขนมอร่อย
อืม
เรามีอยู่ชิ้นหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกเรากินแต่ลูกเราไม่กินเราก็กินเองแล้วก็พอกินเสร็จแล้วก็จะบอกอุ๊ยอร่อยจังเลยฟินจังเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงเหรอแล้วขอเรากินเองอะ
อืม
ทำแบบนั้นเลย
อืม
ใช่พี่ต้องทำแบบนี้แหละมันถึงจะมันถึงจะได้ผล
อืม เพราะว่าเดี๋ยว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 คงจะได้ไปปรึกษาเรื่องเขาเลยเพราะว่าเขากำลัง
เออ
เขากำลังหางานแล้ว มันไม่ได้พวกแกนะแอนตี้ซะทุกอย่างเลย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่า คือที่เขาเขาสอบราชการหรือสอบอะไรคะ
ไม่เขาจะเขาไปเขาไปคือเขาไปสมัครงานเขาเรียนจบไอทีเขาเรียนเขาไปสมัครงาน
อ๋อ
ไปตั้งปีสองปีแล้วว่าอาจารย์
อืม ยังไม่ได้ เขาเขาควรจะได้ถ้าเขาถ้าเขาแบบปรับปรับไปหลายอย่างตามที่เราอยากให้เขาปรับอะค่ะปรับพลังงานหลายๆอย่างแต่เขาเหมือนเขาปฏิเสธ
อืม
พอปฏิเสธเทวดาท่านก็เลยทำยังไงได้ก็มาปฏิเสธไม่เอา
ไว้จะถ่ายรูปส่งไป
ได้
รายงานค่ะอาจารย์
ได้ได้ค่ะได้ค่ะค่อยๆจัดกับเฮีย <laughs> ให้แกช่วย
เอออาจารย์เออค่ะค่ะโอเค
น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาเป็น
น่ารักมากหนูก็
เรา ไม่ใช่แต่ว่าเรา
หนูหนูก็ตก
เราก็อยากรู้เนาะเอ๊ะช่วยเราจัดนี่แบบ
ฮะ
คือแบบคือเขาช่วยเราจัดเขาเขาช่วยเรานี่มันก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
อืม
นิมิตหมายที่ดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่จะ
เสร็จปุ๊บเราก็อยากรู้อีกว่าเฮ้ยมันเขาคิดยังไงวะก็เลยแกล้งบอกว่าเฮ้ย
เออ
อาจารย์ว่าเสร็จหรือยังเออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่อะไรที่ดีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ดีนะ อืม
อุ้ย
แค่นี้เหมือนก็ดีใจแล้วบอกว่าอย่าจะไปเล่าให้อาจารย์ฟัง
<laughs> อุ้ยมันก็หนูก็รู้สึกแบบมันก็เออเนาะมันก็แปลกแบบเมื่อก่อนแกไม่ไม่เป็นแบบนี้อ่ะเหมือนที่พี่เล่าให้หนูฟังอ่ะเออ
เออ
โอ้แบบหัวชนฝาเลยนะเมื่อก่อนเฮียน่ะเออ อืม
อันนี้หัวร้อนทุกคนนะอาจารย์
จ้ะ
เออ
เออดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะค่อยๆทยอยส่งให้ให้หนูดูนะคะโอเค
โอเค ได้
ได้ค่ะได้จ้าเป็นกำลังใจให้พี่พี่หมวยสู้ๆนะคะจ้าจ้าอาจจะตอบช้านิดนึงนะพี่หมวยนะต้องขออภัยด้วยแต่ว่านี่น่าก็จะเข้ามาตอบให้นะโอเค
ขอบคุณ ไม่เป็นไรจ้าขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะพี่หมวย